สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันจันทร์เนาะนะคะ ทุกท่านนะคะน้ำมีมีดนะคะหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดสำหรับพกพาเนาะไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านนะคะพกพาได้ใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านท่านปกปักรักษาแคล้วคลาดให้ปลอดภัยนะคะ ทุกท่านนะคะไซส์ปากกานะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝักก็5 นิ้วกว่าๆเนาะนะคะ เฉพาะใบก็3 นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเล็กๆสมัยก่อนก็จะพับเอานะคะ ทุกท่านนะคะเขาจะพับเอาแบบนี้นะคะ สมัยก่อน ปู่ย่าตาทวดของเราเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่พร้อมนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีหวายรัดนะคะ ทุกท่านแต่นี้เป็นอลูมิเนียมนะคะทุกท่านนะคะเป็นอลูมิเนียมรัดเนาะนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้อันนี้คือไม้พยุงนะคะ ทุกท่านเองค่ะไม้เนื้อแข็งเนาะนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สำหรับพกพาเดินทางไปไหนมาไหนไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใส่กระเป๋าเนาะนะคะ ใส่กระเป๋า หรือว่าท่านหญิงก็จะใส่กระเป๋าตะพายกระเป๋าเงินกระเป๋าใส่ที่ใส่โทรศัพท์นะคะ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะเจอลมพัดลมเพคุณไสยมนต์ดำหรือว่า บางครั้งก็ขับรถไปเนาะไปนั่นไปนี่บางครั้งก็ อาจจะดวงเราตกหรือว่าเรามีเคราะห์นะคะ ทุกท่านนะคะ เราพกไว้นะคะ ทุกท่านเวลาขึ้นรถเราก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านจะได้ปกปักรักษาเราเนาะป้องกันภัยต่างๆนะคะฝังตะกรุดตรงนี้3 ดอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเก่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ว่าไปยุคต้นๆก็ว่าได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยก็ประมาณ80 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ปู่ย่าตาทวดของเรานะคะ ทุกท่านค่ะ สมัยก่อน พวกผีปีศาจหรือว่าลมพัดลมเพเยอะนะคะ เพราะว่า สมัยก่อนไม่ได้เผาที่เมมนะคะ ทุกท่าน ตอนน้ำเป็นเด็กๆอยู่น้ำเขาไปเผาป่าช้านะคะ บางครั้งก็ อาจจะมีลมพัดลมเพนะคะ วิญญาณนะคะ ทุกท่านนะคะ วิญญาณที่ยังไม่ได้ไปไหนบางครั้งก็อาจจะมาหลอกมาหลอนเรานะคะ บางครั้งเราเดินทาง ปู่ย่าตาทวดของเขาไปไล่ไปนานะคะ ทุกท่านนะคะ สมัยก่อนเนาะไม่ได้เผาที่เมมไม่ได้เข้าวัดนะคะ ทุกท่านเผาที่ป่าช้าเนาะนะคะ สมัยก่อนเขาถึงนิยม บูชามีดของหลวงพ่อท่านนะคะ เพราะว่าพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งท่านปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยมนต์ดำนะคะ ป้องกันพิษต่างๆ สัตว์ที่มีพิษต่างๆเนาะนะคะนี่ค่ะ เป็นมีดไซปากกานะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นรัดด้วยอลูมิเนียมเนาะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เป็นอลูมิเนียมตรงนี้ก็นะคะปิดตรงนี้แล้วก็รัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะหวายสมัยเก่า อันนี้เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เก่าเดิมๆเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีด สองครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีด สมัยก่อนหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านก็จะไป ทำมีดที่วัดหลวงพ่อลุ่งท่านนะคะ ทุกท่านนะคะท่านไปเรียนรู้นะคะ ไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็ปลุกเสกร่วมกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็เป็นเสมาใบโพครึ่งใบแล้วก็ เป็นทั้งฝังตะกรุดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่คือสองครูบาอาจารย์เลยนะคะ ทุกท่าน ถ้าไปศึกษาดูดีๆ คือ มีดเล่มนี้คือถ้าบูชาไปแล้วก็ได้สองครูบาอาจารย์เลยนะคะ นี่ค่ะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยสำหรับพกพานะคะ เป็นเหล็กที่เป็นเลสนะคะ ทุกท่านแต่ คือผ่านการใช้งานมาแล้วแล้วก็ เก่ามากๆเลยนะคะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะมวลสารต่างๆบรรจุตรงนี้นะคะ แล้วก็ สมัยก่อนหลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกร่วมกันนะคะ ถึงเป็นมีดแบบนี้ออกมานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นฝังทั้งหลวง ฝังทั้งกระตะกรุดของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะ แล้วก็เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมลายของหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ สมัยก่อนท่านกำลัง เรียนรู้นะคะ ทุกท่านเรียนรู้ทำมีดนะคะ เล่มนี้ก็จะสวยงามไปอีกเล่มหนึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่3เนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ปากกาเช่นกันนะคะ ทุกท่าน5นิ้วครึ่งนะคะ ใบก็3นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงินเก่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงที่รัดนี้เป็นเงินเก่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนนะคะ ก็จะมีหลายราคานะคะ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่านเอาช่างนะคะ ช่างชาวบ้านเอาไปทำที่วัดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็เอาไปทำเยอะๆแล้วก็ท่านก็จะมาทำพิธีปลุกเสกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไปทำพิธีปลุกเสกอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะมวลสาร ผงต่างๆที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเกศาหลวงพ่อนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะ ทุกท่านพุทธคุณของหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเนาะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะคะ เป็นเครือญาติกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เก่าเดิมๆมีดเล่มนี้ก็ ประมาณ90 ปีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีด เก่านะคะ เป็นสมัยก่อน คุณตาท่านรักษาไว้อย่างดี แล้วก็ท่านจะพกตลอดเนาะนะคะ หลังๆมาก็ คุณตาท่านไม่อยู่แล้วก็จะเก็บไว้บนหิ้งตลอดนะคะ คือเก่าเก็บนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ คือเก่าเก็บนะคะ เก่าเก็บที่ลูกหลานไม่ได้เอามานำมาใช้เนาะก็เอาวางไว้บนหิ้งตลอดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ฝังไว้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นเงินฝังนะคะ ทุกท่านในเงินเก่าเนาะนะคะ ฝัง3ดอกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รอยฝัง3ดอกนะคะนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่าน เป็นมีพุทธคุณปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่ามนต์ดำนะคะ คนโดนของเอาไปทำน้ำมนต์นะคะ ทุกท่าน หรือว่าบ้านไหนที่มี เด็กอ่อนนะคะ ทุกท่านบางครั้งก็อาจจะมีวิญญาณนะคะ มีสิ่งที่เร้นลับเนาะบางครั้งก็อาจจะมากวนเขาร้องกระจองงอแงนะคะ หาสาเหตุไม่เจอ เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนาะเราก็จะเอามีดเล็กๆนี่แหละค่ะ ไปไว้บนหัวนอนของลูกหลานเรานะคะ เขาก็จะได้นอนหลับนะคะ นอนหลับ ไม่กวนเราเนาะบางครั้งก็อาจจะมีอะไรมาหยอกมากวนมั่งอย่างนี้เด็กนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ เป็นดวงตาสวรรค์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะร่องเลือดมี2ร่องเนาะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นลายเปลวเพลิงตรงนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะฝังไว้ อันนี้ฝังอันนี้6ดอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ6ดอกนะคะ นะคะ เป็นดวงตาสวรรค์นะคะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายแบบนี้หายากนะคะนะคะร่องเลือดนะคะ ใช้ฝีมือช่างสมัยก่อนเนาะค่อยสิวสวรรค์ค่อยเซาะตอกนี่ค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเปลวเพลิงเป็น อาจจะเป็นเล็บจิกคว่ำหงายก็มีค่ะตรงนี้ค่ะ มีหลายๆอย่างนะคะ ลายอาจจะ แต่ละเล่มไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ช่างชาวบ้านที่มาทำที่วัดเขาทำออกมานะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะ ไม้พยุงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ เรามารับชมเล่มนี้นะคะ เล่มที่5เนาะเป็นมีดหั่นหมากนะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ เก่าเดิมๆเก่าเก็บนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อนก็จะมีทั้งมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อลุ่งนะคะ นะคะ ของหลวงพ่อลุ่งก็มีของหลวงพ่อเดิมก็มีนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นมีดทรงอิโต้ก็มีแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นมีดหั่นหมากก็มีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมีดหั่นหมากนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะฝังตะกรุด3ดอกเนาะนะคะ ตรงนี้ก็นานเนาะสันมีดก็จะหนานะคะ เพราะว่ามีดเก่าเก่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเก็บมากๆเลยมีดเล่มนี้ แต่ก่อนก็คงใช้งานนะคะ ข้างหลังมาก็จะลูกหลานก็จะเก็บไว้อย่างเดียวเนาะนะคะ นี่ค่ะ ตากแดดตากลมนะคะ อยู่บนสมัยก่อนก็จะเป็นบ้านสังกะสีเนาะร้อนเวลาร้อนก็ร้อน เวลาฝนตกก็ชื้นนะคะ ก็จะเป็นค่ำครากอย่างนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ นะคะ EP นี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งทั้งหมดเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดมองหามีดหลวงพ่อลุ่งอยู่นะคะ แอดไลน์น้ำมาหรือโทรตรงมาหาน้ำก็ได้นะคะ มาพูดคุยกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ราคาไม่สูงเท่าที่ควรนะคะ ราคา จับต้องได้แล้วก็บูชาไปปกปักรักษาหรือว่าเอาไปติดตัวติดรถได้นะคะ ทุกท่านหรือว่าเรา มีร้านค้าร้านขายมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่อลูกนะคะ บูชาไปติดบ้านหรือว่าติดตัวหรือว่าเอาไว้ในรถได้นะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ